สวัสดีค่ะ กลับมาแล้วนะคะ หลังจากที่หายไปนาน นานซะจนคลิปก็หายไปด้วยค่ะ พยายามจะกู้ยังไงก็ทำไม่ได้ แต่เราก็จะไม่ยอมแพ้แก่โชคชะตา แม่เลยขอไปขุดคลิปที่ถ่ายจากมือถือมานะคะ ทริปนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวภูเก็ตกัน แต่ว่าเป็นภูเก็ตเวอร์ชั่นผู้ประสบภัย ถึงแม้ไฟล์หลังจะหายไปแต่บอกเลยว่าทริปนี้เป็นทริปที่จำขึ้นใจแน่นอน ทริปนี้ก็ยกกันไปทั้งบ้านเหมือนเดิมทั้งคุณปู่คุณย่าแล้วก็หม่ามี้คนสวย ลงเครื่องก็รีบมุ่งไปร้านเด็ดร้านดัง ด้วยความหวังว่าตั้งใจจะไปรีวิวให้เต็มที่แต่ดูสภาพ ก็เป็นฝีมือการถ่ายของภูผานั่นเองนะคะ จะให้รีวิวอะไรก่อน เอาเป็นว่าไม่ต้องรีวิวอะไรมากก็หลายคนรีวิวกันไว้เยอะแล้วเนาะ อร่อยทุกอย่าง แม้แต่มะม่วงน้ำปลาหวานยังอร่อยค่ะ หลับตาสั่งก็ยังอร่อยเชื่อเหอะไม่ต้องคิดเยอะร้านหมอหมูดงค่ะ ถึงการเดินทางจะทุลักทุเลแต่พอเจอห้องพักก็หายเหนื่อยค่ะ ตอนจองก็คือ request ห้องติดสระไปนะคะ แต่ก็ไม่รู้ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน ไหน seaside มองไม่เห็นไกลนู่น แต่ความสนุกอยู่ตรงนี้ นี่ ม่านอันนี้คือกดแล้วเปิดเลยนะคะ ที่เห็นนี่คือไม่ใช่กระจกใสนะคะ ไม่มีอะไรกั้นเลย สามารถเดินผ่านเข้าไปได้ อ่ะ ทำท่าทำทางเปิดน้ำนิดนึง เปิดทำไม ปิด ตัดมาที่กิจกรรมที่เด็กๆรอคอย ก็คงจะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากการเล่นน้ำนะคะ งานนี้เด็กๆก็คือใจสู้มาก ไม่ว่าจะหนาวแค่ไหนก็ไม่สนจ้า ฉันขอเล่นก่อน เอาปะลุยไปเลยลูก นอกจากสวนน้ำแล้วก็ยังมีคิดคลับ มีห้องสันทนาการเอาไว้ดูหนังฟังเพลงร้องคาราโอเกะ มีฟิตเนส มีคาเฟ่ มีนวดแผนไทย หรือตกเย็นจะไปนั่งที่บีชคลับริมทะเลก็ยังได้ เรียกได้ว่ามาถึงที่นี่แล้วก็คือไม่ต้องออกไปไหนกันละ แต่พอเอาเข้าจริง บ้านอื่นเป็นเหมือนกันไหม สุดท้ายแล้วกิจกรรมที่ทำก็เหลืออยู่แค่ไม่กี่อย่าง เพราะคนที่หมดแรงก็ไม่ใช่เด็กๆหรอก ผู้ใหญ่อย่างเราเนี่ยแหละ เล่นตรงนี้แล้วยังไม่จุใจ ขอย้ายไปเล่นที่สระริมหาดกันบ้าง นี่ขนาดฟ้าฝนไม่เป็นใจบรรยากาศยังดีขนาดนี้เลยเนี่ย สั่งเครื่องดื่มเย็นๆด้วยความหวังว่าจะได้เห็นท้องฟ้าที่สดใส แต่สุดท้ายก็ นั่นแหละค่ะคุณผู้ชม หอบของกลับห้องไปแช่น้ำร้อนในอ่าง เปิดตู้มาแม่นี่กรี๊ดเลยจ้า ผ้าคลุมเด็กเธอน่ารักมาก มีหรือจะพลาดต้องเก็บรูปไว้เป็นหลักฐาน ตรงนี้เป็นทางเดินไปห้องอาหารนะคะ เห็นบรรยากาศแบบนี้ไม่ใช่มื้อเย็นแต่อย่างใด นี่เช้าวันใหม่แล้วค่ะ ทานข้าวบรรยากาศฝนตกก็ดีไปอีกแบบ เอ่อ แบบ แบบว่าท่วมอะค่ะ เจอแบบนี้ก็ว้าวุ่นเลย ทัวร์ดำน้ำที่จองไว้วันนี้ก็คือโทรไปถามพี่เขาก็บอกไปได้ครับไปได้ รถตู้ก็มารออยู่หน้าโรงแรมแล้ว เอาไงดีทีนี้ตัดสินใจลุยค่ะ มาถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องลุย แต่ขอสารภาพเลยว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดมาก ทุกคนดูสภาพท่าเรือตอนนี้นะคะ
ดำน้ำวันนี้
ทั้งฝนตกทั้งลมแรง
ฟ้าเปิดสดใส
หนาวมาก แล้วท่าเรือคือยาวมาก
โอ้โห
วิ่งตากฝนกันไปนู่นนะคะไปลงเรือ
มาลอกมาแล้ว
ตอนไปเนี่ยก็ไม่เท่าไหร่นะ แต่เดี๋ยวต้องเล่าขากลับให้ทุกคนฟังตอนนี้ เพราะเดี๋ยวจะได้เห็นภาพ
เราไปไหนกันเนี่ย
ไปดำน้
โอ้โห ไปดำน้ำอะไรครับเนี่ย Is it fun boy?
จุดหมายของพวกเราวันนี้ก็คือมายานะคะ แต่ขากลับด้วยความที่คลื่นมันแรง เราก็เลยต้องใช้เวลาเดินทางมากกว่าปกติ ภาพบนเรือนี่คือต่อให้ไฟล์ไม่หายก็คือไม่มีปัญญาจะถ่ายค่ะ มือหนึ่งคว้าลูกมือหนึ่งคว้าเรือเอาชีวิตรอด มาถึงท่าเรือก็คือท่าเรือมืดมาก ต้องใช้ไฟฉายจากมือถือส่องเพื่อที่จะเดิน แล้วมาถึงคือแต่ละคนก็คือฉี่จะราดอะ รีบวิ่งไปให้ถึงฝั่งสุดท้ายยังไงรู้ไหม เขาล็อกห้องน้ำไม่มีใครอยู่แล้ว กว่าจะกลับถึงโรงแรมได้คือเรียกได้ว่าสะบักสะบอม ทีนี้ก็ตัดภาพกลับมาตอนลงเรือ ออกเรือมาได้สักพักก็ต้องไปแวะหลบฝนกันที่เกาะไข่นะคะ พอฝนเริ่มหยุดแล้วก็ออกเดินทางกันต่อมุ่งหน้าสู่เกาะพีพีนะคะ นั่งเรือต่อไปก็ใช้เวลาสักพักเลยนะคะ กว่าจะถึงพีพี ก็ได้เวลาอาหารกลางวันพอดีเราก็แวะลงไปทานอาหารกันบนเกาะ เราด้วยความน่ารักของน้องลูกเรือนะ ระหว่างที่นั่งเรือไปคือฝนก็ตกใช่ไหม น้องก็จัดการเก็บสัมภาระเข้าห้องเก็บของเรียบร้อย สรุปทั้งกล้องทั้งมือถือก็คืออยู่บนเรือหมด ยังโชคดีที่ป๊าป๊าติดกระเป๋าสตางค์ลงมาด้วยนะคะ ไม่งั้นไม่ได้ทานข้าวแน่นอน พอฝนเริ่มซาเรือก็พาเรามาที่จุดดำน้ำนะคะ ดำผุดดำว่ายอยู่ได้แป๊บหนึ่ง อ้าว ฝนก็ตกอีกแล้วค่ะ สุดท้ายก็ไม่ไหวตัดสินใจกลับขึ้นเรือ และเพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลา พวกเราก็มุ่งหน้าไปที่อ่าวมายากันค่ะ บนเรือพี่คนขับกับน้องลูกเรือเขาก็จะเตรียมน้ำกับผลไม้ไว้ให้นะคะ และนี่น้องลูกเรือก็กำลังถ่ายรูปให้พวกเรา
หาทำวิดีโอหาทำวิดีโอสวยกว่า
แม่ยกความดีความชอบให้ลูกไปเลยครับ
ว้าว
ที่เห็นนี่น่าจะเป็นช่วงที่ฟ้าใสที่สุดแล้วนะคะ หันมาอีกทีคือปู่กับย่านั่งทำสมาธิแล้วนะ ส่วนภูฟ้าบอกว่าแค่ยืนนะมันชิลไปนี่ไงโชว์สเต็ปผาดโหนไปเลยหนึ่งแมตช์ โชคยังดีที่เด็กๆไม่ค่อยงอแงจะมีก็แค่บ่นว่าหิวกับหนาว เอาจริงคือเตรียมข้าวเตรียมขนมไปอย่างพร้อมแต่ดูสภาพ อ่ะ อ่ะ เป็นแบบนี้ทั้งทริป จะกินยังไงก่อน ดื่มน้ำได้ก็เก่งแล้วอะ จนในที่สุดแม่ต้องทำการรวบรวมแต้มบุญที่ยังพอมีเหลืออยู่ อ้อนวอนเทวดานะคะนะคะนะคะ ช่วยอ่อนโยนกับพวกเราหน่อยนะ แล้วก็ดูเหมือนว่าจะได้ผลอยู่นะ อย่างน้อยช่วงนี้ก็ได้มีเวลาพักหายใจหายคอ เพราะว่าภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่คือมัน Amazing มากทุกคน ดูในคลิปนี่มันอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าแสงมันน้อย ของจริงนี่คือแบบสวยตะโกนอะตะโกนแบบสวย ไม่พากแล้วดีกว่า เอาเป็นว่าไปดูกันเองเลย และในที่สุดก็มาถึงจุดหมายจนได้ อ่าวมาหยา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  บอกเลยว่าตอนนี้คิดถึงพื้นดินมาก ได้ลงจากเรือกันสักทีก็ดีดากันทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ สภาพแม่ก็คือไม่เอาอะไรแล้วอะถ้าขอหมอนกับผ้าห่มได้ก็คงขอไปละ พอลงเรือกันมาก็ลืมไปว่าต้องมีค่าเข้าอุทยานด้วย พวกเราก็คือไม่ได้เตรียมเงินสดลงไป แต่เจ้าหน้าที่ก็คือน่ารักมากนะคะ อนุญาตให้พวกเราเข้าไปเที่ยวกันก่อน แล้วค่อยโทรบอกให้น้องลูกเรือเอามาจ่ายตอนขากลับ แล้วพอเดินกลับออกไปแบตเตอรี่โทรศัพท์ดันหมดค่ะ โทรหาน้องลูกเรือไม่ได้
ปู่ไปไหนกัน
เจ้าหน้าที่เขาก็คงเห็นใจนะ เห็นเราพลุงพลังทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ ไหนฝนก็กำลังจะตก ก็อุทยานกำลังจะปิดแล้ว เขาก็เลยใจดีบอกว่าอ่ะไปเลยครับ ไปเลยครับ ไม่เป็นไร ขอโทษทีนะคะ เอาเป็นว่าถ้ามีโอกาสกลับไปจะไปชำระนะ ปิดท้ายก็ยังดีที่ยังมีโอกาสได้เก็บภาพความประทับใจนะคะ เอาไปจัดสีจัดแสงซะหน่อยอะอัพโหลด Facebook ไอ จี ได้ ความโหดของจริงก็อยู่ช่วงขากลับนี่แหละค่ะคลื่นลมเริ่มแรง พี่คนขับเขาก็เลยต้องขับประคองอ้อมคลื่นไปนะคะ เพื่อไม่ให้กระแทกจนเกินไป พอฟ้ามืดลงเท่านั้นแหละ โอ้โห ทุกอย่างมันน่ากลัวคูณสองอะทุกคน ในใจก็คือภาวนาว่าเมื่อไหร่จะถึงฝั่ง ออกจากมาหยาสี่โมงกว่าๆแต่มาถึงท่าเรือก็คือทุ่มหนึ่ง แล้วก็ยังไม่จบนะ ต้องนั่งรถกลับโรงแรมอีก สี่สิบห้า นาที พี่คนขับรถคือเป็นห่วงมาก ติดต่อไม่ได้เลยทั้งลูกค้าทั้งคนขับเรือ บอกถ้าช้าอีกนิดนี่คือเรียกกู้ภัยแล้วนะ จบทริปดำน้ำอย่างปลอดภัยเริ่มต้นวันใหม่ นี่พากไปก็หิวไปทริปนี้ถือว่าดีตรงที่มีของอร่อย มาช่วยเยียวยาหัวใจตับไตไส้พุง ร้านนี้ป้าป๊า recommend เลยว่าต้องมา ร้านหมี่สปัมคุณยายเจียนค่ะ ออส่วนกรอบจานนี้คือ number one อร่อยจนต้องสั่งซ้ำจำไม่ได้ว่ากี่รอบ แล้วก็มีอื่นๆอีกมากมาย ถ้าจะให้รีวิวก็คือง่ายๆเลย อร่อยทุกอย่าง เนี่ย ขนาดลูกชิ้นปลาหน้าตาธรรมดาธรรมดาอย่างนี้แต่อร่อยมากห่อหมกก็คือดี โอ้ย หิว จัดไปเลยหวานคาว เครื่องดื่มอร่อยทุกอย่าง ถ้าจำไม่ผิดคือคุณย่าสั่งชาไทยแล้วคืออร่อยเข้มข้นมาก ถูกใจสายชาแน่นอน ระหว่างที่นั่งรถไปสนามบินก็รู้สึกคันคอยุบยิบยุบยิบไม่รู้เป็นอะไร กลับถึงบ้านก็เอะใจตรวจโควิดสักรอบไม่เจอ ตื่นเช้ามาอีกวันก็เริ่มครั่นเนื้อครั่นตัว พอมาตรวจรอบที่สามเท่านั้นแหละชัดเลย บอกแล้วทริปนี้จำไม่ลืมแน่นอน สุดท้ายก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ทีนะ สัญญาว่าจะพยายามลงคลิปให้เยอะขึ้นเนอะ ขอบคุณที่ติดตามการผจญภัยและหวังว่าจะได้พบกันใหม่เร็วๆนี้นะ วันนี้ไม่ไหวไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ